สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 427 สวัสดีพี่ๆยามเช้าๆวันจันทร์ที่ 27 พฤษภาคม 2567 นะครับพี่ๆวันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆราคาถูกๆครับพี่ๆรอพี่ๆอยู่วันนี้ขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่ แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 จะแอดไลน์ก็ ID ไลน์เฮงดี789 และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะพี่ๆเนาะลองดูครับพี่ๆชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆแจ้งน้องได้เลยนะครับพี่ๆถ้าน้องไปไวเกินไปขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับพี่ๆเนาะ วันนี้เช้าๆวันจันทร์แบบนี้พระเยอะพอสมควรเลยนะพี่ๆนะพระเยอะพอสมควรเลยแล้วก็ แต่ก่อนจะไปเริ่มรับชมนะพี่ๆเนาะขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยนะครับพี่ๆแล้วก็ถ้าพี่ๆเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะพี่ๆเนาะยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามกันไว้ครับพี่ๆเวลาน้องลงคลิปใหม่ระบบจะได้แจ้งเตือนนะว่าเฮงดีพระบ้านมาแล้วครับพี่ๆหรือว่าถ้าพี่ๆกดติดตามไม่ได้กดติดตามไม่เป็นไม่เป็นไรครับพี่ๆเรามาเจอกันทุกๆวันครับพี่ๆครับตี 5และ4โมงเย็นของทุกๆวันเรามีนัดกันที่นี่เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่นะพี่เนาะโอ้โหวันนี้พระพอสมควรเลยเราไปเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะพี่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่านะครับนี่ ขยับกล้องนิดนึงนะพี่ๆขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงวันนี้พระโอ้เยอะพอสมควรเลยครับพี่ๆครับ ได้มาเยอะพอสมควรเลยพี่ๆลองดูแล้วกันเนาะชอบรายการไหนบอกน้องได้เลยเอ้าเริ่มต้นรายการแรกครับพี่ๆครับเป็นพระเนื้อชินตะกั่วครับพี่ๆหลวงพ่อจุกครับพี่ๆครับนี่เนื้อชินแบบนี้โอ้โหดูเก่ากึกเลยครับพี่ๆครับนี่เก่ากึกเลยแบบนี้นะพี่ๆเนาะลองดูครับพี่ๆครับ หลวงพ่อจุกพี่ๆลองดูแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่เนื้อชินตะกั่วเก่าๆแบบนี้เลยเก่าดีสวยดีแบบนี้หลวงพ่อจุกพี่ๆอย่างนี้เอา300 บาท นี่เลยครับพี่ๆลองดูเนาะเนื้อชินตะกั่วแบบนี้ครับพี่ลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ดูเก่าๆสวยงามดีเอา300 บาทครับนี่เปิดประเดิมรายการแรกไปที่300เลยพี่ๆลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นพระกรุบ้างพี่ๆนี่ยอดขุนพลครับพี่ๆลองดูโอ้โหดูเก่าดีสวยดีนะพี่ๆนะยอดขุนพลกุศาลเจ้าตลาดต้นลำไยแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีพี่ๆลองดูดิพระเก่าๆเลยครับพี่ๆทางเหนือเลยครับพี่ๆลองดูทางเหนือเลยแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเนี่ยพระเขาจะบิดหน่อยนะพี่นะบิดเอียงนิดนึงครับพี่อย่างเงี้ยโอ้โหบิดเอียงเลยละครับพี่ลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆนี่ดู พระเนื้อดินเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเนาะจัดไปพี่พระกรุเก่าๆแบบนี้สวยงามจริงๆครับพี่ๆครับนี่ยอดขุนพลครับพี่ๆครับนี่กุ ต้นลำไยครับพี่กุสันเจ้าต้นลำไยแบบนี้ลองดูครับพี่ครับดูเก่าดีสวยดีแบบนี้เลยครับพี่ๆพระบ้านๆได้มาแบบนี้เลยเนาะพี่น้องเมื่อวานได้มาเมื่อวานเลยครับพี่เมื่อวานโอ้โห ขึ้นไปเหมาพระที่อุตรดิตถ์มาครับพี่ๆครับนี่ได้พระทางนี้มาเยอะเลยนะพี่ๆนะลองดูแล้วกันเนาะพี่ๆเนาะอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆเผื่อพี่ท่านใดชอบแบบนี้เอา300บาท นี่เอา300บาทครับพี่ยอดขุนพลเอา300บาทครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นโอ้โหกะลาครับพี่กะลาราหูแบบนี้แผ่นใหญ่ๆเลยครับพี่ๆชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่กะลาราหูนะพี่น้องขู่บาวังแบบนี้สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่นี่สวยงามนะพี่ๆลองดูเนี่ยให้ดูนี่ดูรายละเอียดครับพี่ดูจะเป็นกะลานะพี่น้องเป็นแผ่นกะลาแบบนี้ครับพี่แผ่นกะลาแบบนี้เขามีการลงรักสีแดงครับพี่ๆลงรักสีแดงแล้วก็แปะทองนะพี่น้องแล้วก็แกะลวดลายแบบนี้สวยงามมากๆเลยเป็นเอกลักษณ์ดีครับพี่สวยงามดีแบบนี้นะพี่ๆเนาะอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่เอา500บาท นี่กะลาใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่สวยดีนะพี่ๆนะอย่างนี้เอา500บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นพระสมเด็จพี่ๆเผื่อพี่ท่านใดชอบพระสมเด็จเนาะสมเด็จเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับดูโอ้โหดูเนื้อหามวลสารแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบจัดไปอย่างนี้พี่ๆท่านใดชอบจัดไปบอกได้เลยว่าต้องจัดแล้วครับพี่ๆลองดูนี่ดูเดี๋ยวลงกล้องให้ดูพี่ดูความเก่าเป็นไงพี่อย่างนี้ลงรักปิดทองมาเก่ากึกเลยครับพี่ๆครับนี่ดูลงรักปิดทองมาแบบนี้เก่ากึกเลยพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เนาะสวยงามดีเก่าดีสวยงามดีแบบนี้เป็นพระสมเด็จครับพี่ๆครับ พระสมเด็จแบบนี้ลองดูเลยครับพี่เก่าจัดสวยจริงแล้วดูเนื้อปึกปักแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เนื้อปึกปักแบบนี้เลยเก่าจัดสวยจริงแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเนาะพระสมเด็จเก่าๆแบบนี้เอา400บาท นี่พระสมเด็จแบบนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็น พระรอดใบโพครับพี่ๆพระรอดใบโพพระเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่ดูเก่าจัดสวยจริงแบบนี้นี่ลองดูครับพี่ๆครับนี่ใบโพแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เลยเนาะเก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับนี่พระรอดใบโพแบบนี้เก่าๆถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะครับพี่อย่างนี้เลยลองดูแล้วกันครับพี่ๆอย่างเงี้ยเล็กๆน่ารักดีนะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่ให้ความคลาสสิกดีอย่างนี้เอาไปเลี่ยมใช้ก็สวยครับพี่ๆลองดูเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่ดูเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พระรอดใบโพพี่ๆลองดูอีกทีอย่างนี้เลยครับพี่ๆนี่ให้ดูภาพรวมอย่างนี้นะพี่ๆนะสวยงามครับพี่ๆครับดีดูสวยงามมากๆเลยอย่างนี้ครับพี่พระรอดใบโพแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเนาะเอา300บาท พระรอดใบโพแบบนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นพระเหรียญบ้างพี่ๆอาจารย์ม่วงครับพี่ๆนี่ดูพระอาจารย์ม่วงแบบนี้ครับพี่2472เก่าๆมาเลยครับพี่เนื้อทองแดงเก่าๆเป็นเหรียญเสมาพระอาจารย์ม่วงนะพี่ๆเนาะหลังยันแบบนี้ครับพี่ๆวัดใหม่ วัดใหม่ อะไรนะผมจำชื่อวัดไม่ได้ละวัดใหม่อะไรสักอย่างนะพี่ลองดูแล้วกันเนาะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ลองดูสวยงามดีครับพี่ลองดูเลยได้ความเก่าครับพี่ลองดูเนี่ยพระอาจารย์ ม่วงครับพี่อย่างนี้2472แบบนี้ครับพี่เก่าๆเนื้อทองแดงเก่าๆเหรียญเสมาแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับนี่พระอาจารย์ม่วงนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่นี่เลยครับพี่ครับ นี่เก่าดีสวยดีเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้ครับพี่ลองดูแล้วตัวด้านหลังตัวยันแบบนี้ครับพี่แหมคลาสสิกเลยครับพี่ๆอย่างนี้เนาะเผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับเหรียญพระอาจารย์ม่วงแบบนี้พี่ๆท่านใดชอบเนาะเอา400บาท เอา400บาทครับพี่ๆขออภัยจำชื่อวัดไม่ได้ผมติดอยู่ในหัวเลยครับพี่ตอนนี้ <laughs> ข้อมูลตีกันไปหมดแล้วครับพี่อย่างนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่เหรียญพระอาจารย์ม่วงแบบนี้2472เอา400บาทเท่านั้นครับพี่เลี่ยมเรียนมาเรียบร้อยพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยครับพี่ๆรายการต่อมา เหรียญขวัญถุงครับพี่ๆเหรียญขวัญถุงแบบนี้ครับพี่สวยงามดีเนื้อทองแดงสวยๆครับพี่ๆลองดูเนาะปี2510แบบนี้เป็นเหรียญเงินขวัญถุงใช่ไหมพี่เงินเอาเป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญชื่อเหรียญเงินขวัญถุงแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ นี่เลยครับพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่พระครูสุวิชานวรวุฒิครับพี่ๆลองดูนะพี่เนาะอย่างเงี้ยพี่เอาวิชาญวรวุฒิแบบนี้พี่ลองดูครับพี่สวยงามดีแล้วดูผิวเป็นไงพี่สวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูเนาะสวยๆแบบนี้สวยๆแบบนี้ผิวขึ้นแบบแหม่ส้มๆแดงๆแบบนี้ครับพี่กำลังสวยเลยพี่ๆลองดูครับพี่ดูโอ้โหเล่นไฟแล้วเป็นไงพี่ผิวไฟขึ้นแบบนี้เลยครับพี่เหรียญเงินขวัญถุงปี2510แบบนี้พี่ๆลองดูนะ หลวงพ่อปี้พี่ๆหลวงพ่อปี้พี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้นะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ลองดูเนี่ยโอ้โหดูเช้าๆแบบนี้สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูในตาคมๆลึกๆแบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่ดูในหูเป็นไงครับพี่คมชัดลึกดีนะพี่ๆเนาะในหูคมชัดลึกดีแบบนี้เลยพี่ลองดูรายละเอียดสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่ดูโอ้โหผิวไฟเป็นไงพี่เห็นไหมครับพี่พระครูสุวิชาญวรวุฒิแบบนี้ครับพี่ๆลองดูผิวไฟขึ้นแบบนี้เลยแล้วดูด้านหลังยิ่งโหไฟขึ้นอย่างนี้นะพี่นี่เงินขวัญถุงครับพี่ปี2510แบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเนาะเหรียญนี้เอา400บาท นี่เหรียญพ่อปี้ครับพี่ๆปี10เหรียญเงินนะพี่เนาะเงินขวัญถุงแบบนี้ครับพี่เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินครับพี่ครับนี่เหรียญรูปไข่หลวงพ่อเงินครับพี่พระพิจิตรปี4243ต่อโค้ดชัดๆแบบนี้ในตานี่คมสุดๆเลยครับพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่สวยงามดีหลวงพ่อเงินครับพี่ๆออกวัดบางคลานพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้เนาะปี4243หลวงปู่หมุนร่วมปลุกเสกเลยครับพี่ๆลองดูนี่ครับพี่ๆครับนี่ดูต่อโค้ดคมๆชัดๆแบบนี้แล้วดูรายละเอียดพี่ๆลองดูในตาคมๆสวยงามมากๆเลยครับพี่ๆครับนี่ดูในตาคมชัดแบบนี้สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีในหูเป็นไงพี่ลายผมชัดๆแบบนี้เลย รายละเอียดสวยงามแบบนี้พี่ๆไม่ต้องห่วงเลยครับพี่สวยงามจริงๆเนาะต่อโค้ดคมๆแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่พระพิจิตรครับพี่ๆณชาลิติด้านหลังเป็นยันณชาลิติแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อเงินแบบนี้สวยๆเลยดูอักขระตัวยันด้านหลังคมชัดลึกแบบนี้เนื้อทองแดงถ้าพี่ๆท่านใดชอบเนาะเหรียญพระพิจิตรครับพี่เหรียญรูปไข่พระพิจิตรแบบนี้สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่เอา500บาท อย่างนี้เอา500บาทครับพี่สวยงามดีครับพี่สวยคมจริงๆพี่ๆลองดูเนาะเอา500บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเหรียญขวัญถุงครับพี่ๆวันนี้มีขวัญถุงให้กับพี่ๆ2เหรียญเลยนะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อเงินครับพี่ๆครับนี่เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินแบบนี้อันนี้จะเป็นกระไหล่ทองพี่ๆลองดูนะครับพี่เนาะปี2515แบบนี้ครับพี่เหรียญขวัญถุงกระไหล่ทองแบบนี้ปี2515สวยๆเลยครับพี่ๆเหรียญนี้ถือว่ากำลังสวยกำลังน่ารักเลยครับพี่ๆผิวกระไหล่ทองอาจจะเปิดไปนิดนึงพี่ๆลองดูเนาะอย่างนี้ครับพี่นี่ดูกระไหล่ทองอาจจะมีการเปิดไปนิดนึงแบบนี้แต่ยังดูสวยงามดีคมชัดดีแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเลยครับพี่ๆเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินแบบนี้สวยๆสวยงามจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่ดูโอ้โหกระไหล่ทองสวยงามจริงๆครับพี่ๆครับนี่ปี2515ในตายังคมชัดอย่างเงี้ยครับพี่ดูในตายังคมชัดแบบนี้เลยแล้วดูริ้วจีวรดูร่องรายละเอียดสวยงามแบบนี้ครับพี่ๆครับดูนะดูตัวตัดแบบนี้ครับพี่ๆดูนี่ตัวตัดแบบนี้เลยครับพี่ตัดขาดครึ่งแบบนี้เลยเก่าๆสวยงามดีและเป็นกระไหล่ทองครับพี่ๆครับแบบนี้เนาะพี่เนาะแบบนี้ขวัญถุงครับพี่ๆเป็นเหรียญขวัญถุงแบบนี้ครับพี่เหรียญเขาเขียนไว้ชัดเจนครับพี่ๆครับเหรียญขวัญถุงแบบนี้หลวงพ่อเงินปี2515ครับพี่ๆกระไหล่ทองแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่เนาะเหรียญสวยงามจริงๆพี่ๆผมบอกได้เลยว่าเหรียญสวยจริงๆเหรียญนี้สวยจริงๆลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา500บาท ขวัญถุงปี2515ครับพี่ๆหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะเอา500บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้เนื้ออัปปาก้าครับพี่ๆอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลแบบนี้เนื้ออัปปาก้าสวยๆเลยครับพี่ๆลองดูหนาปึกเลยพี่รุ่น30ทอสร้างถวายแบบนี้ครับพี่ๆครับ2508แบบนี้วัดป่าอุดมสมพรแบบนี้ครับพี่ๆรุ่น3เนาะพี่เนาะ10ทอสร้างถวายแบบนี้สวยงามดีอัปปาก้าหนาๆเลยครับพี่ๆลองดูเนื้ออัปปาก้าหนาๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีอย่างนี้ครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีพระอาจารย์ฟั่นตัวหนังสือเป็นไงพี่คมชัดดีนะพระผ่านการใช้งานมาบ้างแต่ยังดูสวยงามดูน่ารักอยู่เลยครับพี่ลองดูตัวยันนะครับพี่ยังดูนูนสูงอยู่เลยครับพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่สวยงามดีเหรียญพระอาจารย์ฟั่นแบบนี้ครับพี่ๆนี่ศิษย์ทอ สร้างถวายแบบนี้เหรียญรุ่น3ครับพี่ๆลองดูเนาะดูรายละเอียดสวยงามจริงๆครับพี่ปี2108ครับพี่ๆอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเนาะเหรียญหนาๆแบบนี้เอา400บาท นี้เหรียญอาจารย์ฟั่นเอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆลองดูนะพี่ๆเนาะรายการต่อมาครับพี่ๆเป็นเหรียญรุ่น M16 แบบนี้ครับพี่เหรียญ M16 หลวงพ่อแพรพี่กุลทองแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่โหดูสวยงามคมชัดมากๆครับพี่ลองดูริ้วจีวรสวยงามคมๆแบบนี้เลยลองดูครับพี่โอ้โหห่วงเหรียญยังอยู่เลยครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อแพรแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะแค่อย่างนี้ครับพี่ไม่ต้องลงกล้องก็เห็นแล้วครับพี่ว่าคมชัดมากๆพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่ เหรียญ M16 หลวงพ่อแพรครับพี่ๆลองดูเนี่ยโอ้โหสวยงามจริงๆในตาเม็ดตาคมกลมเป็นลูกเลยครับพี่กลมเป็นลูกเป็นเม็ดลูกเป็นแบบนี้เลยครับพี่ลองดูเนาะรายละเอียดสวยงามคมชัดดีมากๆครับพี่ๆผมบอกได้เลยว่าเหรียญนี้รายละเอียดสวยงามคมชัดจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เลยตัวขระตัวยันเป็นสันแบบนี้นะพี่เนาะโอ้โหดูสวยงามจริงครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อแพรพิกุลทองแบบนี้เหรียญ M16 ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเนาะแบบนี้เอา500 บาท หลวงพ่อแพรเอา500 บาทครับพี่ๆครับนี่ M16 นะพี่ๆนะลองดูครับพี่ๆครับนี่เหรียญสุดยอดประสบการณ์เลยครับพี่ๆลองดูเนาะรายการต่อมาเป็นพระปิดตาครับพี่เป็นพระปางซ่อนหาครับพี่ๆครับแบบนี้พระปางซ่อนหาแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่หลวงพ่อทับนะพี่วัดอนงแบบนี้ครับพี่ลองดูเนาะหลังรอยจานเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ครับพี่ๆครับลองดูเลยแบบนี้สวยๆเมฆสิทธิ์เก่าๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ ปางซ่อนหาหลวงพ่อทับครับพี่ลองดูเนาะพี่น้องแบบนี้ครับพี่โอ้โหดูเนื้อเมฆสิทธิ์แบบนี้เก่าดีสวยดีเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่เนื้อเมฆสิทธิ์แบบนี้เก่าๆมีรอยจานนะพี่ๆนะมีรอยจานตัวหนึ่งตัวแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนะครับพี่นี่ดูนี่เห็นรอยจานแผ่วๆอยู่ตรงนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับดีดูเก่าดีสวยดีแบบนี้พี่ๆท่านใดชอบเอาไป400 บาท นี่เมฆสิทธิ์นะพี่ๆนะเอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาสมเด็จรุ่นนะพี่ๆเหรียญหล่อกลมแบบนี้หูในตัวครับพี่ๆครับนี่สมเด็จรุ่นนะพี่เนาะหลังรอยจานแบบนี้ครับพี่ๆหลังรอยจานแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเหรียญเก่าๆครับพี่ออกสำริดแก่เงินแบบนี้ครับพี่ๆครับออกเนื้อสำริดแก่เงินแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเก่าๆแบบนี้สมเด็จรุ่นครับพี่ๆนี่ สมเด็จรุ่นจำแขวงจำปาสักใช่ไหมพี่น้องแบบนี้ครับพี่ลองดูครับพี่ๆครับนี่ดูพระเก่าๆเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆออกเนื้อสำริดแก่เงินเนาะพี่เนาะประมาณนั้นครับพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปพี่มีรอยจานรอบแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่รอยจานเต็มๆแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเนาะพี่ๆเนาะอย่างเงี้ยครับพี่เหรียญหล่อสมเด็จรุ่นแบบนี้นะพี่ๆนะถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา500 บาท สมเด็จรุ่นเอา500 บาทครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันนะพี่ๆเนาะรายการต่อมาครับพี่เป็น คุดยุทธนาคแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเหรียญหล่อ คุดยุทธนาคแบบนี้ครับพี่ๆเผื่อพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้ครับพี่รายละเอียดสวยงามดีพี่ๆลองดูหล่อเก่าๆแบบนี้เป็นคุดพี่คุดยุทธนาคแบบนี้เนาะพี่ๆเนาะรายละเอียดเนี่ยพี่ไม่ต้องห่วงเลยก็ยังดูสวยงามนะพี่ๆนะถึงแม้จะเป็นพระหล่อครับพี่เป็นพระหล่อเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้แต่รายละเอียดติดคมชัดดีครับพี่ๆครับนี่ดูรายละเอียดติดคมชัดดีแบบนี้พี่ๆท่านใดชอบจัดไปอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับอย่างนี้สวยงามดีเก่าดีสวยดีแบบนี้เอา300 บาท นี่ครับพี่ๆลองดูนะเนี่ยพี่เอา300 บาทสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่ดูนะคุดยุดนาคแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีเอาแค่300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆลองดูครับพี่ๆรายการต่อมาเป็นเหรียญน้ำเต้าครับพี่ๆนี่เหรียญทรงน้ำเต้าเนอะพี่ๆเนาะหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลแบบนี้เป็นเนื้อตะกั่วครับพี่ดูเก่ากึกเลยครับพี่ๆนี่ดูเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆนี่ดูหลังยันแบบนี้เข้มขลังมากๆเลยครับพี่ๆลองดูนะพี่ๆนะเนื้อตะกั่วเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆเนื้อตะกั่วเก่าๆแบบนี้เลยเก่ากึกแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับนี่เลยเนาะทรงน้ำเต้าครับพี่ทรงคอน้ำเต้าแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลแบบนี้นะพี่ๆเนาะอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆอย่างนี้เอา300 บาท นี่อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูเลยเอามาแบ่งปันไม่แพงครับพี่ๆบอกได้เลยว่าวันนี้เอามาแบ่งปันไม่แพงราคาหลักร้อยเท่านั้นนะครับพี่ๆเนาะราคาหลักร้อยเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นเหรียญหล่อครับพี่ๆเหรียญหล่อก้นแมงสาบครับพี่ๆนี่เลยครับพี่ๆหลวงพ่อขันนี่ดูครับพี่ลองดูรอยจานแบบนี้จาน3แบบนี้พี่ๆลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบครับพี่ๆลองดูเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะจัดไปเลยพี่ๆลองดูดิให้ดูโลหะเก่ากึกเลยพี่ๆดู เก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบครับพี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะเหรียญหล่อก้นแมงสาบครับพี่ๆลองดูกันเลยครับพี่ๆครับนี่เหนอะๆแบบนี้มีรอยจานแล้วดูโอ้โหดูโลหะครับพี่ดูกระแสโลหะเขาครับพี่ลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่เก่าจัดสวยจริงแบบนี้เหรียญก้นแมงสาบครับพี่ๆครับเหรียญก้นแมงสาบหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบแบบนี้เอา400 บาท อย่างนี้ก็400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆลองดูนะพี่ๆนะใกล้จะหมดแล้วพี่ๆลองดูชอบรายการไหนทักทายน้องได้เลยครับพี่ๆครับนี่เช้าๆแบบนี้นี่เลยพี่ๆพระมเหสวนพิมพ์2หน้าแบบนี้เนื้อชินตะกั่วเก่ากึกเลยพี่ๆลองดูครับพี่นี่พระมเหสวนเนื้อชินตะกั่วเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีนะพี่ๆเนาะเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆเก่าดีสวยดีพี่ๆลองดูนี่พระมเหสวนเนื้อหาเก่าๆเลยพี่เนื้อชินตะกั่วเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะเป็นพิมพ์2หน้าครับพี่ๆครับอย่างนี้เอา300 บาท นี่พระมเหสวนพิมพ์2หน้าเนื้อตะกั่วเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆรายการต่อมาเป็นพระปิดตาเนื้อผงแบบนี้ครับพี่ลองดูเนาะพระปิดตาเนื้อผงแบบนี้เก่าๆเลยครับพี่ลองดูโอ้โหดูรอยดึงออกจากบล็อกแบบนี้ครับพี่เขาเสียบไม้แล้วก็ดึงออกจากบล็อกแบบนี้แล้วพี่เนาะลองดูครับพี่ๆอย่างเงี้ยเก่าๆเลยครับพี่ๆลองดูพระปิดตาแบบนี้เก่าๆสวยงามดีลองดูครับพี่อันนี้ไม่ทราบที่ครับพี่ลองดูเนาะแบบนี้อย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะอย่างนี้ครับพี่เนื้อผงเก่าๆเลยเก่าๆแห้งๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่ๆเป็นพระปิดตานะพี่ๆนะเป็นพิมพ์ทรงพระปิดตาแบบนี้นี่ลองดูครับพี่ๆอย่างนี้เนาะเอา300 บาทครับ อย่างนี้ไม่ทราบที่เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นแหวนโอ้โหแหวนปอกมีดหลวงปู่ดูแบบนี้พี่ลองดูสวยจริงเหรียญนี้วงนี้บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆครับพี่ๆลองดูเนาะไม่ควรพลาดเลยพี่ๆท่านใดตามหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยแล้วผมบอกได้เลยว่าแหวนวงนี้สวยงามมากๆครับพี่ลองดูเนาะแหวนปอกมีดแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่สวยงามเลยครับพี่โอ้ยวงนี้วงใหญ่นะพี่ๆนะถือว่าวงใหญ่เลยครับพี่นี่ถือว่าถ้าพี่ๆหาแหวนวงใหญ่ๆนะพี่ๆนะนี่เอาไปใส่ครับพี่ใส่นิ้วชี้ได้สบายแบบนี้เลยครับพี่ๆครับใส่นิ้วชี้ได้สบายแบบนี้เลยพี่ๆลองดูถอดเข้าถอดออกสบายแบบนี้ลองดูครับพี่ถือว่าไซส์ใหญ่นะพี่ๆนะวงนี้ไซส์ใหญ่เลยครับพี่ๆลองดูนี่หัวแบบนี้ครับพี่ลองดูเนาะมีณซ่อนหางแล้วก็ต่อตัวณ1ตัวแล้วมีรอยจานแบบนี้หลวงปู่ดูวัดสแกครับพี่ๆแหวนปอกมีดแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะเอา400 บาท วงใหญ่ครับพี่ๆบอกได้เลยว่าวงใหญ่เพราะว่าใส่นิ้วชี้ผมได้สบายแบบนี้เลยพี่นิ้วชี้ผมถือว่าใหญ่อยู่นะพี่ๆนะลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้เอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นสมบัติสมเด็จข้างเม็ดแบบนี้ครับพี่ๆสมเด็จข้างเม็ดแบบนี้กุท้ายตลาดพี่ๆลองดูครับพี่นี่ดูพระเนื้อผงเก่าๆแล้วพี่เลี่ยมมาเรียบร้อยพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้พระสมเด็จข้างเม็ดแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะกรุท้ายตลาดนี่ครับพี่ๆพระเนื้อผงคาบกรุยังเกาะติดอยู่อย่างนี้เลยครับพี่ๆดูพระเนื้อผงแบบนี้สมเด็จข้างเม็ดครับพี่ๆครับเป็นพระสมเด็จข้างเม็ดแบบนี้ครับพี่ๆดูเนาะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่ๆลองดูเลยพี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่เก่าๆสวยงามดีคาบกรุเกาะติดตามซอกตามมุมแบบนี้ครับพี่ๆครับดูคาบกรุเกาะติดแบบนี้เลยลองดูครับพี่ๆครับนี่พระสมเด็จข้างเม็ดแบบนี้กรุท้ายตลาดเผื่อพี่ๆท่านใดชอบอย่างนี้ครับพี่ๆครับอย่างนี้เนาะลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่อย่างนี้จัดไปพี่อย่างนี้จัดไปอย่างนี้เอา400 บาท เลี่ยมพลาสติกมาให้พี่ๆเรียบร้อยแล้วพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยแบบนี้เอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆรายการต่อมาครับพี่เป็นหินครับพี่แกะเป็นพระพิฆเนศแบบนี้เทพเจ้าแห่งความสำเร็จครับพี่ๆหินโป่งคามแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่โอ้โหสวยงามนะพี่ๆนะสวยงามดีครับพี่ๆแบบนี้เป็นหินนะพี่ๆนะต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นหินโป่งคามแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าๆเลยได้มาบ้านๆแบบนี้ครับพี่ๆนี่ดูนะเก่าๆบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่ลองดูสวยงามดีครับพี่ๆอย่างนี้ถือว่าสวยงามดีเก่าดีสวยดีแบบนี้นะพี่ๆเนาะนี่ครับพี่เป็นพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จครับพี่ๆเอาหินมาแกะแบบนี้ครับพี่โป่งคามแบบนี้เลยพี่ๆลองดูสวยๆแบบนี้นะพี่เนาะใสดีครับพี่ลองดูนะเนี่ยสีเขาก็ออกใสๆดีครับพี่ลองดูอย่างเงี้ยถ้าพี่ๆท่านใดชอบเนาะเอา300 บาทครับพี่ๆครับ อย่างนี้เอา300 บาทครับพี่ๆลองดูครับพี่ๆนี่รายการต่อมาพี่ๆลองดูรายการต่อมาครับพี่ๆเป็นนี่เลยครับพี่ๆเขาเรียกว่าอะไรพี่ เทพมรจำแรงนะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่เทพมรจำแรงแบบนี้ครับพี่ๆหลังสาริกาครับพี่ๆลองดูพระเนื้อผงเก่าๆอันนี้น้องไม่ทราบที่ได้มาบ้านๆแบบนี้เลยครับพี่เก่าดีสวยดีเนาะพี่เนาะเป็นพระเนื้อผงแบบนี้ครับพี่ลองดูเนี่ยไม่มั่นใจว่าเป็นเกจิท่านใดนะพี่ๆเนาะหรือว่าจัดสร้างอะไรยังไงนะครับพี่แต่ว่าผมเห็น คุ้นๆอยู่กับพี่เคยเห็นผ่านตาหลายรอบแล้วแต่ว่ายังไม่เคยมีข้อมูลนะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่เผื่อพี่ๆท่านใดมีข้อมูลเนาะพี่เนาะหรือว่าชอบจัดไปครับพี่เทพมรจำแรงแบบนี้ครับพี่ๆครับเป็นพระเนื้อผงเก่าๆครับพี่ๆพระบ้านๆแบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่ด้านหลังเขาเป็นสาริกาแบบนี้ครับพี่สาริกาคู่แบบนี้เนาะพี่ๆเนาะสวยงามดีครับพี่ลองดูนี่ครับพี่นี่พระเนื้อผงแต่ว่าสวยงามคมชัดดีนะพี่ๆนะสวยงามคมชัดดีครับพี่ๆแบบนี้ครับพี่ๆนี่เทพมรจำแรงแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆเนาะอย่างนี้เอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทครับพี่ๆรายการต่อมารายการรองสุดท้ายของวันนี้แล้วครับพี่ๆวันนี้ไปไวมากๆเลยครับพี่ๆเผลอแป๊บเดียวถึงรายการสุดท้ายแล้วครับพี่ๆครับนี่เป็นพระปิดตาแต่นี้องค์นี้องค์ใหญ่นะพี่ๆนะเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักแบบนี้ครับพี่ๆเนื้อผง คุกลักจุ่มลักแบบนี้ครับพี่เนาะลองดูครับพี่ๆองค์ใหญ่อยู่นะพี่ๆนะไม่ใช่องค์เล็กเลยครับพี่ๆองค์เนี้ยถือว่าขนาดสูงอยู่นะพี่ๆนะลองดูประมาณสัก ผมดูว่าสักนิ้วหนึ่งนะพี่นิ้วกว่าๆนิ้วนิดๆเลยแหละครับพี่ลองดูเนาะความสูงประมาณนี้ครับพี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่ด้วยความเก่าสวยงามคลาสสิกดีแบบนี้ครับพี่ๆครับดูอย่างนี้เลยครับพี่ๆนี่ดูเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เนื้อผงลงรักครับพี่ๆเนาะเนื้อผงลงรักแบบนี้เก่าๆแห้งๆแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะเก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆเอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับและมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆมีดหมอหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนแบบนี้เดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูเดี๋ยวน้องเปิดให้ดูครับพี่ๆลองดูเนาะสวยดีครับพี่ๆสวยงามดี9นิ้วนะพี่ขนาด9นิ้วแบบนี้นะพี่ๆเนาะโอ้โหสวยงามมากๆเลยครับพี่ลองดูเนี่ยมีกันนี่ครับพี่ดูถักได้ถักเชือกแบบนี้ครับพี่เห็นไหมครับพี่ถักเชือกแบบนี้เลยลองดูครับพี่ๆอย่างนี้นะสวยงามดีด้ามไม้ฝักไม้เนาะพี่ๆเนาะเปิดให้ดูเลยครับพี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่ลองดูเนาะเนี่ยครับพี่ตอกลายแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับนี่ลายมาตรฐานแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่ดูนะด้ามไม้ฝักไม้แบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยงามดีขออนุญาตวางฝักไม้ไว้ก่อนนะพี่ๆเนาะขออนุญาตวางฝักไม้ไว้ก่อนครับพี่ๆลองดูนี่ให้ดูใบก่อนเลยอย่างนี้สวยงามดีครับพี่ๆนี่เลยนะพี่ๆนะหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนครับพี่ๆมีดหมอหลวงพ่อบุญมีแบบนี้ <coughs> มีการปิดทองด้วยครับพี่เก่าเข้มขลังดีแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่ดูนี่ต่อโค้ดอย่างนี้ต่อใบคมๆชัดๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆมีดหมอหลวงพ่อบุญมีแบบนี้นะพี่ๆเนาะขนาดใบนะน่าจะ5นิ้วครับพี่แล้วความยาวรวมทั้งเล่มเนี่ยพี่9นิ้วยิ่งโดนผมว่า แผ่นทองจะหลุดตรงนิ้วผมหมดแล้วครับพี่ลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับพี่ๆเนาะแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้จัดไปครับพี่ๆครับนี่มีดหมอหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนแบบนี้สวยงามดีนะพี่ๆนะบอกตามตรงว่าสวยงามมากๆครับพี่ๆลองดูอย่างนี้นี่เลยครับพี่ๆเอา800 บาท นี่ครับพี่ๆครับมีดหมอหลวงพ่อบุญมีนะพี่ๆเนาะเอา800 บาท เอาสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่ๆแสดงว่าวันนี้คลิป EP 427 ครับพี่ๆน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้ว วันนี้น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆบอกน้องได้เลยครับพี่ๆยินดีให้บริการนะพี่ๆเนาะวันนี้ยามเช้าๆวันจันทร์แบบนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับพี่ๆเนาะวันนี้ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ